คณะผู้บริหารการคลังจังหวัดนครนายก
Thank you, thank you.
ซึ่งประกอบด้วยคณะที่ปรึกษา
สำนักงานสรรพากรพื้นที่นครนายก และสำนักงานสรรพ
การดำเนินนโยบายการคลัง การจัดหารายได้ การใช้จ่ายเงิน การก่อหนี้ เงินสะสมและทรัพย์สิน เร็ว ทันตามกำหนดเวลาด้วยความระมัดระวังรอบคอบ ประสิทธิภาพการคลังท้องถิ่นจังหวัดนครนายกขึ้นในวันนี้ สาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังในจังหวัดนครนายก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติ เพิ่มประสิทธิภาพการคลังท้องถิ่นจังหวัดนครนายกในวันนี้ จัดสรรงบประมาณ ได้ด้วยตนเองรวมทั้งต้องบริหารจัดการรายได้ และการฝึกอบรมในวันนี้เพื่อให้ผู้นำ รวมทั้งให้มีความรู้ความสามารถความเข้าใจเพิ่มมากยิ่ง ที่ราชพัสดุการบริหารผลประโยชน์ และการพิจารณาแหล่งเงินทุนต่างๆผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านจะนำเอาความรู้ ไปเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนให้การอบรมในครั้งนี้
ครับผมกล้องก่อนครับ